มาเจอห้อยอยู่ กลางตลาดแล้วเอาควายมาเมื่อไหร่ครับห้อยหวัดดีได้ครับมาหวัดดีพี่น้องน้ำกัน
จ้า
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ครับเมื่อน่ะ
วันที่4จ้า
4 มีนานะครับ2567เจอกันที่บ้าน หนองขามเนาะ
น้องขาม
ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับห้อยไม่ได้ใส่ครับ
มาจากภูเขียวจ้า
ไม่ได้ผู้เขียวมื่อนี้เอา
เอาควายแม่ลูกมาตัวนึง
ควายแม่ลูกมาอ๋อราคาควาย
ลัก
ณตอนนี้ณวันนี้เป็นไหนครับห้อยเป็นจังไหนเนี่ยราคา
จ้า กะราคากับพอผู้ใดเป็นอยากเลี้ยงก็ไปตามไปเลี้ยงอยู่จ้าราคาเนี่ย กะตะกี้กะ
ก็พอได้ซื้อได้ขายกันแน่นบ่ครับ
จ้าก็พอได้ซื้อได้ขายกันอยู่
ราคาก็
จ้าก็ไม่สมัยตะกี้เขากะน้องแสนละนะแม่ลูกได้ก็ได้จ้าอันนี้มันหลักหมื่นจ้า
เดี๋ยวนี้ก็หลักหมื่น อ๋ออ่ะได้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายควายน้ำกัน
จ้า
ห้อยก็ให้หมาได้ห้อยเด้อ
จ้า
นั่น30,000อีนี่27,000อีนี่25,000
เดี๋ยวพอดีมาแน่ พี่น้องในห้อยเรามาจากเมืองพ้นนะครับเรานำควายเลี้ยงควายงาม
ที่ลงคลิปอ่ะ
มา3-4 สาว
ครับ
ครับ3-4 สาวเดี๋ยวสาวนี้ก่อนมีประวัติบ่เนี่ยห้อยสาวนะเขาเป็นลูกสาวผู้ใดครับนะ
ใช่ครับ เป็นลูกสาวเบิ่มครับ
ลูกสาวเบิ่ม
ครับ
ได้เท่าใดครับอายุเรา
อายุ17 เดือน
17 เดือนมาเบิ่งหน้าตาน้ำกันมา
ครับเบิ่งเลยครับ
พูดถึงก็สวยเด้อเนาะงามของเราอยู่เนี่ย
ครับ
ว่า
มาไปเลี้ยงผู้ใดเองได้ คือขั้วควักจากของเอง
เขา โอ้
ครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่เขาเกิดเป็นไม่เล่นเถอะ
ครับ
โอ้คอกเราเลยนะครับไหนอีหลานเนี่ย
คือว่าแสนกว่าขายราคานี่ล่ะ งาน มีใบเกิดให้
ลูกสาวเบิ่ม ลูกสาวเบิ่มเนาะ เท่าใดพ่อ
ครับมีใบเกิดให้
ห้อยเท่าใดเปิดไว้อีหลานเนี่ยเอา
25,000ครับ ครับ
25 25นี่ มัน
ต่อได้
ของซื้อของขายเนาะ
ครับ
ของซื้อของขาย
พร้อมส่งในภาคอีสานครับ
ตัวเนี่ยเนาะ
ครับ
มาเบิ่งตัวที่สองกันมาครับห้อยมา
ทั่วภาคอีสานครับ3 ตัว
เดี๋ยวค่อยดีเบิ่งรายละเอียดลาตัวนี้เป็นบ้านๆเนี่ยมีประวัติครับเนี่ย
นะ
มีประวัติบ่ลาตัวนี้
อุทัยครับ มีใบเกิดให้เบิ้ง
โอ้
นี่
อายุสูสีกับตัวบังหันบ่ห้อยอายุสูสีกันบ่ครับลาตัวนะ
สูสีครับ
สูสีเนาะ
นี่
แล้วมีใบเกิดเบิดนะครับ
ใบเกิด ใบเกิดครับ
ใบเกิดลาตัวนี้เนาะ
ครับ พี่กูไทย
บิ๊กอุทัย
ครับ ผู้ใดสนใจมาเอาราคาถูก
ลา ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
27,000ครับ
อ๋อราคา27เนาะ
ครับ อีนั่น30,000
ตามเนื้อหนัง
มี ใบเฮือน
เดี๋ยวผมค่อยที่เบิ้งภาพรวม
ครับ
มาพ่อห้อยมาเบิ้งสาวใหญ่ก่อนมา เบิ้งสาวใหญ่ตัวนี้ก่อน
ครับ มีใบเกิดแล้วเพชรภูแพง
อันนี้ก็ลูกสาว
ครับมีใบเกิดครับ
อีหลานนี่ได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวสาว ใช่ครับ
เนี่ยอายุเขาอะ
ตัวนี้2 ปีกว่าครับ
ไอ้ผสมหรือยังครับ
ยังครับ
ยังบ่ขึ้นเตี่ย
ครับต้องบอกตรง
ร้อยเท่าใดความสูงแล้วอะครับนะ
ใช่ครับ
ความสูงแล้วร้อยเท่าใด 30 33 เนาะ
มัน 133 บอกลบ
ได้เนื้อได้หนังอยู่ครับนะเขาทายอยู่เท่าใดครับว่าไป
ครับ ฮะ
เท่าใดครับ
30,000
30,000 เดี๋ยวผมได้ขึ้นเบอร์ไปให้ด้วยครับเด้อเพราะว่า เราจำเบอร์เจ้าของบ่ได้
มีใบเกิดเพชรภูแพง
อันนี้ใบเกิดก็มี
ครับ
อ๋อเอกสารมีเบอร์ทั้ง3ตัวด้วยครับนะครับ
มี ครับ
ส่วนเบอร์นี่เดี๋ยวผมได้ขึ้นให้ได้ครับเด้อพ่อทรายเมืองพลบ้านพ่อทรายอยู่บ้านใดครับ
ครับ บ้านโคกลามครับตำบลหนองแวงโศกพระเมืองพล
เพื่อพี่น้อง
อำเภอพลครับ
อยู่ใกล้เพื่ออยากไปเบิ่งของจริงซะดอกเนาะ
ของจริงได้ครับ
มื้อนี้ก็ให้มันหมานมื้อนี้ก็ให้มันหมานเด้อครับเด้อ
ครับโชคดีครับ
3 ตัว ต่อรองได้แล้วก็ราคาล้มทรงนะครับราคาที่เราเปิดนะ
ครับ
ถ้ามีที่โค้ดบ่มีดอกเนาะรับประกันเนาะ
บ่มีหยังรับประกันทุกอย่างครับขึ้นได้ครับ
ครับผม
ครับ
พี่น้องไปโทรหาเรา
ครับ ขึ้นได้ทุกตัว มาดูตัวเองได้ ครับ ต่อรองได้ทุกตัวครับ
ครับ
ส่งในภาคอีสาน ส่งฟรี
<laughs> ตรงฟรี
ครับ
โอ้พ่อห้อยอัน
เพื่ออยากของมาเอง ของอีพ่อตายเมืองพล ครับ เอาไปเลี้ยงพ่อ 27,000ให้ยาบาท พ่อขายได้ขายเจ้าของมาขายเองเนาะ ไม่ได้ซื้อผู้ใดมาหรอก นะ เอาไปดึงเนาะมาขาย ดึงยังไงวะมันถึง หลอดดึงเสียดึงท้อแม่
มาเบิ่งควายเลี้ยงของห้อยแล้วมาจากภูเขียวอีกโคมหนึ่งนะครับแม่ลูก
เป็นไดล่ะพ่อ
ลูกนี่เป็นเดี๋ยวครับอันนี้ลูกนี่เป็น ลูกสาวลูกชาย
ลูกชายจ้ะเอ้าตอนนั้นก็ บ่ได้เว้ากันมาแต่แม่นลูกบักอีหยังบ่บักน่ะ
โอ้เอาบ่ไปหยังบ่ไปหยังนั่งรถมาน้ำกันบ่เว้ากันเลย
บ่
<laughs> ลูกมียี่ห้อมาที่ครับเนี่ยแต่ว่าเนี่ยหนังเราก็ขอท่าเนี่ยเนาะ แต่ว่าเป็นบักลาเนาะ แต่ว่าเป็นบักลา
เออมันผ่านแล้วล่ะจ้ะ
เป็นบักลา
อยู่ในท้องมันผ่าน
ท้องได้เดือนกว่าเราผสมตอนนี้เรามีเอกสารเราผสมสร้างอุดร
จ้ะ
เดือนกว่าครับ เดือนกว่าตามหมอที่เพิ่นเขียนไว้นี่ โอ้เพิ่งผสมกุมภาที่ผ่านมา
อืม
นะครับเดือนกว่าที่ผ่านดูจากตัวแล้วห้อยว่า สองหรือสามสามเนาะเราต่อไปอ่ะ ลูกที่สามบ่คาท้องนะ
จ้า
ลูกที่สามคาท้องความสูงก็ที่130ขึ้นอยู่ดอกครับ ถามมองว่าแล้ว มองอยากได้ครับ
เอาห้องไว้45จ้ะ
45ต่อได้ในอยู่ดอกครับเนาะ
จ้าต่อได้แน่อยู่
45กับคันบ่ไก่ก็ไปส่งให้พี่น้องเนาะ
จ้า
<laughs> เอาเบอร์มาครับมา
065
ครับ
307 4723จ้า
ว่าอย่างครับ
ห้อยลอยจ้า
ผู้เขียวเนาะ
ผู้เขียวจ้า
ผู้เขียว
นี่ตามเวลามันเหรอครับ
ตามกระแสเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นควายเลี้ยงน้อยเนาะ
ครับผม
ได้มาสามโคมครับมื้อน่ะลูก
สามโคมครับ
เป็นลูกสาว
ลูกแม่ครับแม่นี่ลูกแม่ว่าค่อยลูกแรกครับ
ลูกบ้านๆแต่ว่าตอนนี้เขาผสมแล้วบ่ครับ
ประกันท้องให้อีก3 เดือนครับลูกแม่ในท้องอ่ะ
ไอ้บ้านๆหรือว่ายี่ห้ออ๋อบ้านๆ
บ้านๆครับ ครับ
อีหลานนี่ก็ได้130ขึ้นพุ่นละถ้าได้ครบหน่อยห้อยว่าไว้
ห้องไว้28,000ครับต่อรองได้ครับ
สองตัว28,000
เมียนครับเมียลูก28,000
ลูกเป็นลูกสาวด้วยครับด้วยนางน้อยนะครับกินหญ้าแห้งอยู่นะ
แม่ลูกสาว
นี่คือแม่แล้วเดี๋ยวจะเบิ่งภาพรวมมาเบิ่งตัวใหญ่นี่ห้อยมา อันนี้ก็ลูกอะไรครับปู่หรือแม่
นี่ลูกปู่ครับเมียนี่
อ๋อแม่นี่เนาะ
ครับนั่นลูกปู่ครับ
เขาที่ผ่านจากตัวเนาะได้ห้อย
สิบ่ค่อยลูกสามนี่ครับสองสามตัวนี่ครับ
สอ ต่อ ต่อไปกันว่าสามกับสี่นี่บ่ต้องรอบต่อไปอ่ะ
ครับ ประมาณครับ
ตอนนี้ขึ้นแล้วตอนนี้มีท้องแล้ว
อันนี้กับประกันทอง4 เดือนครับ
อ๋อแต่อีหลานนี่สูงอยู่เลยครับนะ
เมียนี่ประกันทองให้4 เดือนลูกปู่ครับ
ถ้าได้ห้อยครบนี่
เปิดไว้34,000ครับ
34 ราคาเปิดเลยครับเด้อต่อรองได้น้อยเนาะ
ครับ เมียนครับต่อรองได้ครับเมียนครับ
คันบ่ไก่ก็ไปส่งให้พี่น้อง
เมียนครับ
อันนั้นเป็นของเขาบ่ครับ
เมียนครับ
มาเบิ่งอีกว่าผมเคยได้เก็บภาพรวมมา เขาอีหลานนี่ไหม อีหลานนี่จะขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง
ครับนี่แม่นี่แต่ว่าลูกดีครับ ลูกเป็นดีครับ
ลูกตัวใหญ่ได้ครับลูกอ่ะ
นี่ครับลูกตัวใหญ่ครับ
ห้อยลูกมีประวัติบอกคือยังเนื้อหนังดีแท้
ลูกมันเป็นลูกสร้างอุดรครับมีใบเกิดมีอะไรมีหลอดครับ
โอ้เขาส่งลูกดีเนาะ
มีใบเกิดพร้อมครับ ครับ
ลูกดี สูงเท่าแม่แล้วนะ
ครับ
เนื้อหนังนะ
แม่กับประกันท้องให้อีก3 เดือนครับ
อ๋อแสดงว่าท้องเบิด
ครับ
ถ้าได้ห้อยเปิดไว้คมนะ
34,000ครับ
ตอนได้น้องห้อยเนาะ
ครับต่อได้ครับ
คันบ่ไก่ไปส่งให้พี่น้องเนาะ100 กิโลถอย
ได้ครับ ได้ครับ
ที่ขอเบอร์ได้ให้หน่อยครับมา
ได้ครับผม093ครับ998 9801ครับ
ห้อยอย่างครับซื้อห้อย
ผมชื่อนัทครับ
มาจาก
แจ้งสนามนางครับ
เราได้มาสามโคมเลยครับได้เป็นควายเลี้ยง พี่น้องมักจุดใดค่อยโทรหาเราเด้อครับ
ครับขอบคุณครับ
มันมาได้ห้อยเด้อ
ครับผม
ลูกเป็นลูกสาวนะครับ ลูกสาว
แม่ลูก 34,000 ไหมครับซื้อแม่ลูก คนละหมื่นกว่าบาท